สวัสดีค่ะวันนี้จาก Kalimba Club นะคะ วันนี้จะมารีวิว Kalimba Cega VBH ไม้มะฮอกกานีทุกลายเลยค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเรื่องราวดีๆจาก Kalimba Club ค่ะ ตอนนี้เรามีกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของคาลิมบาถ้าเพื่อนคนไหนอยากพูดคุยกับเรา ก็สามารถกดขอเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปเลยนะคะทุกคน ในวันนี้นะคะกวินจะมารีวิว Kalimba Cega VBH นะคะรุ่นไม้มะฮอกกานีนะคะที่มีลายแล้วก็สีต่างๆนะคะ เอามารีวิวให้ครบทุกลายทุกสีเลยที่มีนะตอนนี้เพื่อตอบปัญหานะคะ ข้อสงสัยที่ว่า เอ๊ะ รุ่นนี้ค่ะมันมีหลายลายหลายสี หลายแบบมากเลย แล้วเสียงจะเหมือนกันไหมทั้งๆที่ทำมาจากไม้เดียวกัน วันนี้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่กล่องเจ้าคาลิมบาตัวนี้เลยนะคะ กล่องของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะ กล่องสีฟ้านะคะ ทรงสี่เหลี่ยมรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับมือใหม่เลยสำหรับคนที่ต้องการคาลิมบามาฝึกเล่นมือใหม่นะคะ น้ำหนักเบาเป็นแบบกล่องนะ ราคาไม่แพงรุ่นนี้เป็นทางเลือกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณภาพเสียงของเขาเนี่ยดีมากเลย ไม่ได้แบบคุณภาพเสียงราคาแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตามท้องตลาดทั่วไป คุณภาพเสียงเนี่ยจัดถือได้ว่าเยี่ยมพอๆกับราคาที่สูงๆบางตัวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ข้างในเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างในหนึ่งกล่อง อันนี้เป็นกล่องนะคะ พอเราแกะกล่องออกมาเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีคาลิมบ้าอยู่หน้าตาแบบนี้นะ ทุกคนเห็นไหมคาลิมบ้าจะห่อด้วยซอง bubble นะคะ พอหยิบออกมาปุ๊บก็จะเป็นตัวคาลิมบ้า อันนี้ก็จะรีวิวแบบเร็วๆเลยนะ พอเราดึงซองออกมานะคะ ก็จะมีคาลิมบ้าอยู่ข้างในนะ แล้วก็ข้างในซองนะคะ ก็จะมีคู่มือแถมมาให้ด้วยนะคะ ข้างในคู่มือก็จะมีผ้าแล้วก็สติกเกอร์แถมมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีค้อนจูนค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่แถมกระเป๋า hard case มาให้นะคะ แต่เขาจะแถมซองตุ๊กตาแบบนี้มานะกวินไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร ถ้าเพื่อนๆรู้นะคะ ว่าเป็นตัวอะไรบอกหน่อยกวินเดาไม่ถูกเลยเขามีหูเหมือนกระต่ายนะ แต่เขาก็มีปากเหมือนน้องไก่กวินก็เลยไม่แน่ใจว่าเจ้ากระเป๋าตัวนี้เป็นตัวอะไร แต่ว่าน่ารักมากเลย มีสายห้อยข้างแบบนี้นะคะ สามารถเอาไปใส่คาลิมบ้าแล้วก็สะพายข้างได้เลย เหมาะสำหรับคุณแม่นะคะ ซื้อให้ลูกฝึกเล่นนะ แล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งฝึกเล่นใหม่ๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคาลิมบ้าที่มี hard case แถมมาเนี่ยราคาก็ค่อนข้างสูงแล้วเนาะขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษท่านใดนะคะที่สนใจเจ้าคาลิมบ้าเซกะตัวนี้นะ และต้องการสั่งซื้อเจ้าคาลิมบ้าเซกะตัวนี้ เดือนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะทุกคนซื้อคาลิมบ้าเซกะ VBH ไม้มะฮอกกานีลายไหนสีไหนก็ได้นะคะ รับฟรีโมเดลคาลิมบ้า8 คีย์มูลค่า 350 บาทแบบนี้เลยนะคะทุกคนมีแต่รูปน้องแมววงกลมหัวใจนะคะค้าแบบส่งไปให้ใครที่ซื้อคาลิมบาเซกะเฉพาะเดือนนี้นะ ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ Facebook หรือว่า LINE ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะทุกคนก็จะไปดูกันค่ะว่าเจ้าเซกะไม้มะฮอกกานีเนี่ยมีลายไหนสีไหนบ้างแล้วแต่ละสีแต่ละลายให้เสียงแบบไหนบ้างแตกต่างกันหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
68 บาท
ได้ดิ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนหมดไปแล้วกับคาลิมบาเซกะทั้งหมด 17 ลายนะคะ เพื่อนๆชอบลายไหนคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยเลยนะคะ และเห็นความแตกต่างของเสียงไหมคะกวินว่ามีความแตกต่างของเสียงนะคะ มันเกิดจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างหนึ่งก็คือ ไม่ได้บอกว่าเป็นไม้ชนิดเดียวกันแล้วเสียงจะต้องเหมือนกัน ก็คือ sound hole แต่ละตัวจะมีตำแหน่งที่ไม่เหมือนกัน เพื่อนๆเห็นไหมแล้วก็เป็นรูปทรงต่างๆ ตรงนี้มีผลต่อเสียงด้วยนะคะ แล้วก็สีที่ใช้เคลือบบนตัวไม้ลักษณะสีขอบเว้าขอบไม่เว้านะคะ อันนี้มีผลต่อการสะท้อนของเสียงเหมือนกันทำให้เกิดเสียงที่รูปแบบต่างๆ แต่โดยตรงแล้วก็จะคงเอกลักษณ์ก็คือเสียงใสสูงโทนสูงกังวานนะคะ น้ำหนักเบาตัวเสียงจะโปร่งๆ บางตัวถ้ามีการใช้สีหรืออะไรที่มันหนากว่าตัวเนื้อไม้ก็จะทำให้เสียงเนื้อเสียงเนี่ยทึบมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้แต่ละเสียงเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ก็ยังคงความเป็น character ของเซกะและ VBH อยู่นะ ถ้าเพื่อนๆชอบเสียงแบบไหน ลายแบบไหนนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลย หรือจะเอาไปพูดคุยกันในกลุ่มที่กวินแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ คนไหนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับคาลิมบ้านะคะ เพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนี้ได้เลย และในสัปดาห์หน้านะคะกวินจะนำเคล็ดลับหรือว่าเรื่องราวอะไรดีๆ เกี่ยวกับคาลิมบ้ามาพูดหรือว่าเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ บ๊ายบาย